สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง พ้อกับแม่ยายเขียวในช่องอีสานบ้านโคกลาวอีกแล้วเด้อ มื้อนี้แม่ยายเขียวสิมาบองปลาแดกให้พี่ให้น้องเบิ่งสูตรของแม่ยายเขียวนี่ นี่ปลาแดกตัวใหญ่ๆเนาะเดี๋ยวสิบอกเครื่องก่อนเด้อบัดนี้เด้อ มีพริกแห้งถ้วยหนึ่ง มะขามเปียกถ้วยหนึ่ง มีหอมแดงมีกระเทียม หั่นไว้แล้วซอยไว้แล้ว อันนี้ข่า ตะไคร้จ้า แล้วก็ใบมะกรูด เอาบัดนี้ เอาปลาแดกมาสับเนาะ สับปลาแดกก่อนเนาะ สับปลาแดกแล้วเนาะบัดนี้เราก็สิคั่วเครื่องเด้บัดนี้ คั่วบักพริกก่อนคั่วบักพริกแล้วมาคั่ว ข่าคั่วตะไคร้ทีหลังเอ้ยคั่วพวกนี้ทีหลังเพราะว่าข่ากับตะไคร้นี่เฮาสิตำใส่กับบักพริกพร้อมกัน พวกมื้อนี้เฮาตำทีหลังเอา บัดนี้เฮาสับปลาแดกแล้วเนาะบัดนี้เอาพริกมาเลยค่ะเทลงกระทะนี่ คั่วบักพริกก่อนเด้อจังคั่วแนวคั่วเครื่องอื่น คั่วพริกได้ที่แล้วก็ไปตำเด้อบัดนี้เด้อเอา แล้วใส่ครก บักพริกนี่เย็นแล้วจังค่อยตำเด้อตำมันฮ้อนมันเหนียว เอาใส่นี่ก่อนเดี๋ยวคั่วเครื่องอื่นบัดนี้ก็สิคั่ว ข่าก่อน คั่วไปเรื่อยๆก่อนข่าให้มันสุกก่อน ข่าเหลืองแล้วเด้อบาดนี้เอาใส่ตะไคร้ลงคั่วให้มันเหลืองได้อีกจักหน่อยจังค่อยเอาลงเนาะ เดี๋ยวก่อนคั่วไปเรื่อยๆจักหน่อย ข่ากับตะไคร้ก็เหลืองได้ที่แล้วเด้อบัดนี้เด้อพอแล้ว เอาไปไว้ก่อนบาดนี้ เอาอย่างอื่นมาคั่วหอมแดงกับกระเทียมคั่วใส่กันเด้อบัดนี้เด้อ คั่วนำกันได้สองอย่างนี่เอาคั่วไปเรื่อยๆ เป็นหยังจังคั่วว่าตีบองปลาแดก คันเฮาบ่คั่วนี่ มันบ่หอม มันก็เก็บไว้บ่ได้โดนนำเด้อ ต้องคั่วทุกอย่าง คั่วตัวนี้ได้ที่จักหน่อยจังเอาใบมะกรูดลงมาคั่วใส่กัน ใบมะกรูดก็เฮ็ดสุกคือกันเด้ บ่แม่นใส่ดิบ คันใส่ดิบแล้วมันสิขึ้นราวันเถาะ เดี๋ยวคั่วไปเรื่อยๆก่อนนี่ หอมกับกระเทียมก็เหลืองได้ที่แล้วละพอแล้วบาดนี้เอา ยกขึ้นไว้ เอาใบมะกรูดนี่ก็คั่วต่างหากเนาะเอา คั่วหมดนี่ละให้มันหอม คั่วแล้วสิไปตำกับพริกพร้อมกันเด้อนี่ เอาใบมะกรูดก็กรอบแล้วเด้อบาดนี้เอาไปตำใส่กับบักพริกเฮาบาดนี้ ตำพร้อมกันมันจะกรอบ ตำใส่กับตัวนี้สิบ่แหลก น้ำมะขามนี่ก็ต้มเด้อมะขามเปียกเฮานี่ต้มเด้ ต้มให้สุกคือกันนี่ล่ะ บ่สุกบ่ได้ สิบูด อ้าว ต้มอันนี้ก่อน ตำพริกกับใบมะกรูดใส่กันก่อนเนาะ ตำไปเรื่อยๆ นี่บักพริกกับใบมะกรูดตำละเอียดแล้วเด้อ เรียบร้อยแล้วบาดนี้ ใส่ข่าตะไคร้ลงไป ข่าตะไคร้คั่วนั่นละ เอาลง ลง หอมกระเทียมก็ใส่นำกันโลดนี่ ใส่นำกันเลย เทื่อเดียวโลด เดี๋ยวตำอีกก่อนเนาะ นี่น้ำมะขามเปียกก็ต้มแล้ว แต่ว่าเวลาใส่น่ะอย่าใส่ยามร้อนเด้อ ให้มันเย็นก่อนจั่งค่อยใส่ ตำพริกตำกระเทียมให้มัน โอ้ย ตำกระเทียมตำข่าให้มันละเอียดก่อน ใส่ปลาแดกลงเด้อ ใส่ปลาแดกลงไป หลังจากเราตำเครื่องละเอียดแล้ว น้ำมะขามก็ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปน้ำมะขามนี่ ใส่หมดนี่ละ ชูรสก็ใส่ไปเลย ก็สิได้ตำทีเดียวให้มันนั่น นี่แล้วก็ยั่วใส่กันบาดนี่ อุ้ยละ น้ำมะขามมากันเนาะ นวลใส่กันเลยบาดนี่ โอ้ จะแม่นหอม หอมเครื่อง หอมมันเนาะ หอมใหม่เนาะ หอมปลาแดกพร้อมวะ ปลาแดกก็หอมนะ ปลาแดกมันตัวใหญ่มันหอมดี อ้าว บัดนี้ได้ที่แล้วบาดนี้ เบิ่งแม่ยายเขียวสิตักใส่ถ้วยเด้อบาดนี้ อืด เบิ่ง เฮ็ดหลายซ้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เสร็จแล้วจ้า ปลาแดกแม่ยายเขียว เอาเลขามาซิมเรื่อง เอาเร็วๆ เลขามาซิม อืด เอาเลขาซิม คันเลขาว่าแซ่บนี่ก็บ่ต้องห่วงเลย ผู้อื่นก็ว่าแซ่บ
สุดยอด แซ่บ สุดยอด
มักก็กดติดตามให้แม่ยายเขียวในเด้อ ช่องอีสานบ้านโคกลาว มื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะ สวัสดีจ้า เอ้ย เบิ่ง โอ้ย หอม หอม หิวข้าวละ เลขา อ่ะ โอ้โห น้ำลายแตก